พิธีมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้วายชนม์จำนวน3รายการ ลำดับที่2เจ้าภาพมอบเงินเพื่อเป็นสาธารณกุศลจำนวน20รายการ ลำดับที่3พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ลำดับที่4พิธีทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่5เวลา 16 นาฬิกา คณะเจ้าภาพและผู้ที่แต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์เข้าแถวรอตั้งรับกล่องเพลิงพระราชทาน ลำดับที่6พิธีอ่านหมายรับสั่ง ลำดับที่7พิธีอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ลำดับที่8พิธีนำเรียนประวัติของผู้วายชนม์อ่านบทกลอนไว้อาลัยและลำกลอนส่งดวงวิญญาณผู้วายชนม์ ลำดับที่9พิธีไว้อาลัยแก่ผู้วายชนม์ ลำดับที่10ประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ลำดับที่11พิธีถวายเชิงบาตรและลำดับที่12พิธีวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับสุดท้ายและก็เสร็จพิธีครับ ในลำดับแรกนี้จะเป็นพิธีมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัว ผู้วายชนนะครับจำนวน3รายการ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับทางคณะเจ้าภาพนะครับที่หน้าเมรุด้านล่างขอเรียนเชิญครับ จะมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวคุณแม่บุญทันบั้งทองผู้วายชน จำนวนเงิน 22,040 บาทถ้วน ซึ่งก็ให้เกียรติมอบโดยคุณพ่อประมวลบุญตาเหรัญญิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณครับ รายการที่2ครับสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำนาจเจริญจะมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวคุณแม่บุญทันบั้งทองผู้วายชน ครับซึ่งก็ให้เกียรติมอบโดยว่าที่พันตรีชัยศรีพลเทพ กรรมการสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำนาจเจริญโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับและรายการที่3ครับ ศูนย์ฟอกไตโรงพยาบาลพนาในนาม สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจะมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวคุณแม่บุญทันบั้งทองผู้วายชน จำนวนเงิน 10,000 บาท โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับผู้แทนนะครับ ให้เกียรติมอบครับขอเรียนเชิญครับ ขออภัยนะครับ ลำดับต่อไปจะ เจ้าภาพนะครับจะมอบเงินเพื่อสาธารณกุศลนะครับ จำนวน 21 รายการ เจ้าภาพมีจิตศรัทธาที่จะมอบเงินเพื่อเป็นสาธารณกุศลจำนวน 21 รายการตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับแรกครับ วัดพระเหลาเทพนิมิตรขอเรียนเชิญวิยาวัจกรวัดหรือผู้แทนครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัด เตรียมผู้ที่จะรับหรือรับแทนนะครับไปแล้วนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่2ครับวัดบุรพาขอเรียนเชิญวิยาวัจกรวัดหรือผู้แทนครับ วัดเนคขมารามนะครับ เตรียมตัวไว้เลยครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่3ครับวัดเนคขมารามขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่4วัดศรีมงคลบ้านนายุงเตรียมตัวไว้เลยครับ ออกมายืนรอเลยก็ได้ครับ ทางด้านหน้าเต็นท์นะครับทางด้านทิศเหนือครับ ขอบคุณครับลำดับที่ 4 ครับ วัดศรีมงคลบ้านนายูงนะครับขอเชิญครับ ลำดับที่ 5 ที่พักสงฆ์ป่าดอนใหญ่บ้านดอนหมู อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ครับ ออกมายืนรอเลยนะครับ ขอบคุณครับ ที่พักสงฆ์ป่าดอนใหญ่นะครับ บ้านดอนหมูครับ ขอตัวแทนด้วยครับ ลำดับที่ 6 พระอาจารย์ทองบั้งทองที่พักสงฆ์ป่าดอนใหญ่ ครับ ตัวแทนนะครับที่จะรับมอบเตรียมตัวไว้เลยครับ ลำดับต่อไปครับพระอาจารย์ทองบั้งทองที่พักสงฆ์ป่าดอนใหญ่ ลำดับต่อไปวัดดอนโทนอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมตัวเลยนะครับ ขอบคุณครับลำดับที่ 7 วัดดอนโทนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ลำดับที่ 9 วัดดอนขวัญเตรียมตัวนะครับ ลำดับที่ 9 วัดดอนขวัญเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 10 วัดม่วงสวัสดิ์เตรียมตัวไว้เลยครับ ขอบคุณครับลำดับที่ 10 วัดม่วงสวัสดิ์ขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 11 โรงพยาบาลพนาเตรียมตัวนะครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่ 11 โรงพยาบาลพนาขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 12 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนาเตรียมตัวครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่ 12 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนา ลำดับที่ 13 โรงเรียนอนุบาลพนาอุดมวิทยากรเตรียมตัวนะครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่ 13 โรงเรียนอนุบาลพนาอุดมวิทยากรขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 14 บำรุงพระธาตุหลวงปู่หลักคำ บุญมาบ้านโนนธาตุเตรียมตัวนะครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่ 14 ครับบำรุงพระธาตุหลวงปู่หลักคำบุญมาบ้านโนนธาตุ ลำดับที่ 15 บำรุงเมนบ้านโนนธาตุเตรียมตัวนะครับ ลำดับที่ 15 ครับบำรุงเมนบ้านโนนธาตุ ขอบคุณครับ ลำดับที่ 16 ครับทีมงานอปพร ที่อำนวยความสะดวกในงานขอเชิญครับทีมงานอปพรครับขอเชิญครับ ทีมงานอปพรมาอย่างครับขอเชิญครับ ทีมงานอบต.พนานะครับลำดับต่อไป ทีมงานอบต.พนาเตรียมตัวนะครับขอบคุณครับ ทีมงานอบต.พนาขอเรียนเชิญครับ ขอตัวแทนด้วยครับขอบคุณครับ ทีมงานอสมนะครับที่อำนวยความสะดวกใน งานนะครับเตรียมตัวเลยครับ ขอบคุณครับ ทีมงานอสมที่อำนวยความสะดวกในงานขอเชิญครับ ศาสนพิธีกรนะครับศาสนพิธีกร นายพินิจมหานินและก็นายพยนต์พรศรีนะครับ คนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับเตรียมตัวเลยครับ ขอตัวแทนก็ได้นะครับหนึ่งท่านครับ ครับขอบคุณครับ ลำดับที่ 20 ครับทีมพิธีกรขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่ 21 ศูนย์ฟอกไตโรงพยาบาลพนาขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับและลำดับที่ 22 ครับหมอลำกลอนนะครับลำกลอนส่งวิญญาณคุณแม่บุญทัน บั้งทองนะครับ คุณครูสุวิชาทองเขานะครับเชิญครับ ส่วนของพัดลมนะครับทางเจ้าภาพมีจิตศรัทธาที่จะมอบให้ส่วนราชการสถานศึกษา และก็ วัดหน่วยงานต่างๆนะครับจำนวน 14 รายการนะครับ